สวัสดีสุขุสุคนครับกับ แฟนคลับ ผู้บ่าวอุ้มนะครับอุ้มฟาร์มนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็ อยู่กับบรรยากาศ บ่ายๆใกล้เที่ยงบ่ายๆแล้วกันนะครับ เนาะ เดี๋ยวเรามาดู การเจริญเติบโตของ ลูกกบนะครับหรือว่าลูกออสนะครับเนาะ ก็ลูกค้า เอฟ ซี ทุกท่านที่สั่งไว้ก็อดใจรอสักหน่อยนะครับ นะครับเดี๋ยวเราเราไปดูรุ่นแรกกันแล้วกันนะครับ ว่าอ่า เรามันจะใหญ่ไปถึงไหนละ นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับก็เป็น สวัสดีครับแบะซาวครับ ก็เป็นลูกออสรุ่นแรกของปีหกสี่นะครับ ก็เพาะเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนนะครับ เพาะก่อนที่จะไป ขึ้นเหนือนะครับเนาะ ก็แอบแอบแอบเพาะไว้หนึ่งชุด นะครับ ก็เพาะไว้เป็นจำนวน สามบ่อ นะครับ อันนี้บ่อแรกนะครับนะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ากว่าจะเป็นลูกกบนั้น มันจะคงเหลือเท่าไหร่นะครับ นะครับ มันก็จะมีการ กัดกันเองบ้างกินกันเองบ้างนะครับเนาะเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับเนาะ อันนี้ก็คือบ่อแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูบ่อที่สองนะครับที่เราเพาะ ไว้ในวันที่เจ็ดเมษายน นะครับ นะครับ สวัสดีแฟนคลับสุขุทุกคนครับเนาะกับบ่าวอุ้มนะครับก็อุ้มฟาร์มกฤษมณีฟาร์มนะครับเนาะ นะครับก็นี่เป็นบ่อที่สองนะครับ เนาะ ก็ตอนนี้จำนวนบ่อเพาะเรายังยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับต้องขยายอีกนะครับตอนนี้ขาดทุนทรัพย์นะครับ ค่อยเป็นค่อยไปครับผม บ่อที่สองนะครับอันนี้ก็จะเล็กลงมาหน่อยก็ เกือบเท่า นิ้วก้อยละ นะครับเกือบเท่านิ้วก้อยนะครับ นะครับก็อายุก็อยู่ประมาณสิบสี่วันสิบห้าวัน อันนี้บ่อที่สองนะครับเนาะ เรามาดูบ่อที่สามครับ ครับ รุ่นแรกก็ ได้สามบ่อนะครับ แล้วมีรุ่นที่สองด้วยนะครับเดี๋ยวเราดูกันเดี๋ยวดูรุ่นแรกก่อนแล้วกันนะครับ เนาะ ครับ อันนี้รุ่นแรกนะครับ เนาะ สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับเนาะ นะครับก็ที่สั่งลูกกบไว้นะครับ ก็ติดตามทาง Facebook อ่า ของกฤษมณีซับฟาร์มนะครับเนาะทุกๆช่องทางได้นะครับเนาะ อ่าครับใครที่สั่งจองไว้นะครับอดใจรอนิดนึงนะครับเนาะ สวัสดีทุกคือทุกคนนะครับเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กันได้นะครับผมเนาะ ท่านใดที่ยังไม่เข้าไปกดอ่าทางช่อง YouTube ก็ฝากนำเด้อฝากนำ นะครับเนาะ ก็ตอนนี้เราอยู่ได้สองรุ่นแล้วนะครับสองรุ่นแล้ว เมื่อวานนี้เพาะอีกสองบ่อ นะครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปแอบดูกันนะครับเผื่อท่านใดที่ยัง เพิ่งเข้ามารับชมนะครับก็อันนี้เป็น รุ่นแรกนะครับเนาะของปีหกสี่นะครับเนาะ เพราะว่าปีนี้ทางฟาร์มผมถือว่าแห้งแล้งมาก นะครับฝนแทบจะไม่ตกกันเลยทีเดียว นะครับก็นี่ก็แอบ ฉกเพาะมาได้นะครับ ก่อน อ่าขึ้นเหนือนะครับวันที่เจ็ด เมษายนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นที่สองกันนะครับที่เราเพาะเมื่อวานนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับ ที่เห็นดำๆนั่นคือไข่นะครับ นะครับตอนนี้ไข่ก็จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับหรือประมาณหนึ่งวันนะครับ ก็จะแปลงร่างมาเป็น ลูกออสนะครับ ตอนนี้ไข่มันกำลัง รับอุณหภูมิจากแสงแดดนะครับ เพื่อจะทำการฟักนะครับ ตอนนี้ไข่มันก็กำลังจะรับจากอุณหภูมิของแดดนะครับมันก็จะลอยขึ้นมานะครับตามผิวน้ำเห็นไหมครับ มันจะลอยเห็นไหมครับ มันจะลอยขึ้นมาดำที่ดำๆนั่นไข่ทั้งหมดเลยนะครับ มันจะลอยขึ้นมานะครับถ้าอุณหภูมิเหมาะสมก็อยู่ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับหนึ่งวัน นะครับ ลูกออสก็จะออกจากไข่นะครับ เนาะ ลูกออสก็จะออกจากไข่อันนี้รุ่นที่สองนะครับบ่อแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นที่สองของบ่อที่สองนะครับ อ่านี่เรากันกันนกนะครับ ทำไว้กันนกนะครับ อ่าบางคนถามว่าทำไมไม่ใช้สีดำ เพราะว่าช่วงไข่กำลังออกนั้นจะต้องการแสงแดดนะครับ เพื่อให้อุณหภูมิ น้ำนะครับไปทำปฏิกิริยากับฟองไข่นะครับ ก็จะเป็นการฟักตัวออกมานะครับ เนาะ พอมันออกเป็นลูกออสแล้วเราก็พยายามเปิดให้รับแสงแดดบ้างนะครับ เพื่อจะได้ แร่ธาตุวิตามินนะครับเพื่อให้ลูกออสแข็งแรง นะครับ อันนี้บ่อที่สองนะครับก็ ลอยนะครับ นี่ครับ ก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้ครับ นะครับ ด้านล่างก็ยังไม่ลอยนะครับคืออุณหภูมิยังไม่ได้ นะครับ นะครับนะครับดำๆนะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็ได้สองบ่อ นะครับ ก็ ตอนนี้บ่อเพาะเราก็เต็มหมดแล้วนะครับ ก็ เหลือแต่บ่อคัดแยกนะครับ ก็เดี๋ยวปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ทำคนเดียวครับเนาะไม่ทัน นะครับอันนี้ก็ จะอันนี้บ่อนี้จะเริ่มออกขาหลังแล้วนะครับ ขาหลังเริ่มออกแล้ว บ่อนี้จะใหญ่กว่าบ่ออื่นเพราะว่า ได้รับแสงแดดมากกว่า บ่ออื่น นะครับก็จะจะสังเกตดูว่าจะตัวใหญ่กว่าสองบ่อ นะครับ นะครับ ก็ท่านใด ที่สั่งไว้นะครับ ก็ รอดูนะครับว่า ได้มากน้อยขนาดไหนนะลุ้นกัน นะครับ ก็ปีนี้ถือว่าแห้งแล้งมากครับโอ้ กว่าจะได้เพาะนะครับ บางท่านบอกทำไมเราไม่ ไม่หลอกนะครับบางทีการหลอกนั้นทำให้ ความแข็งแรงกบมัน มันไม่แข็งแรงนะครับ ออกมาก็ตายครับก็มีค่าเท่าเก่านะครับ เราจำเป็นต้องใช้น้ำฝนช่วยด้วยนะครับเพื่อกระตุ้น เซลล์ของกบนะครับให้มันแข็งแรง นะครับเนาะ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับก็นี้เป็นบ่อ รุ่นแรกนะครับของปีหกสี่นะครับเนาะ ปีหกสี่ ครับบ่อรุ่นแรก ตอนนี้มันก็กำลังขึ้นมา กินอาหารแล้วก็ ช่วงแรกนะครับเราจะให้เป็นอาหารผง นะครับ ให้ไปเลยครับสามเวลาครับช่วงแรกนะครับจนกว่าจะออกมาเป็นลูกอ๊อด นะครับ เป็นลูกอ๊อดจนเป็นลูกกบนะครับหางหดหมดแล้วนะครับเราก็จะเปลี่ยนอาหารนะเป็นอาหารเม็ดเล็ก นะครับเม็ดเล็กสุดนะครับเนาะ นะครับก็ให้สามเวลาเหมือนเดิม แล้วพอใหญ่ประมาณสัก อ่าสองนิ้วสองนิ้วเราก็ ลดเหลือสองมื้อนะครับเนาะ ลดเหลือสองมื้อเป็นอาหารเม็ดใหญ่แล้ว นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ท่านใดสนใจก็ปรึกษาได้นะครับ ปรึกษาได้นะครับท่านใดที่อยากเลี้ยงหารายได้เสริม หรือไว้อ่าเป็นอาหารกินที่บ้านเนาะ หรือเอาไว้เวลาแขกมาเพื่อนมานะครับเอาไว้ทำกับแกล้มกินกับข้าวกินกัน นะครับเนาะ เป็นอาชีพเสริมได้นะครับเป็นอาชีพหลักได้นะครับ เนาะท่านใดสนใจก็สอบถาม ไม่มีกั๊กครับสอบถามได้เด้อครับ สุขุสุคน เอฟ ซี อุ้มฟาร์มผู้บ่าวอุ้มเด้อครับ เนาะ สอบถามได้นะครับเนาะไม่มีกั๊กครับบอกทั้งหมดครับความรู้ที่ผมมีนะครับที่ผมศึกษามาเป็นเวลาหนึ่งปี นะครับผมบอกทั้งหมดครับ ไม่มีกั๊กครับ ผมชอบคนทำมาหากินนะครับนะครับ อะไรที่ผมพอช่วยได้นะครับ ก็อย่างน้อยก็ เราก็แบ่งปันวิชา นะครับให้รุ่นอื่นรุ่นหลังๆกันไป นะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับกับบรรยากาศนะครับเนาะ กับลูกออสทั้งสองรุ่นนะครับของบ่าวอุ้มนะครับเนาะคือกิจมณีซับฟาร์มแล้วกันนะอุ้มฟาร์มนะครับเนาะ นะครับเป็นยังไงบ้างครับก็ยังไง กดคอมเมนต์สอบถาม ถูกใจกันได้นะครับเนาะ ใครที่ยังไม่ได้ไปกด subscribe ในช่อง YouTube หรือทางเพจ Facebook นะครับ นะ นะครับก็มาขอได้นะครับก็ท่านใดที่มาขอเป็นเพื่อนผมใน Facebook ที่ไม่มีรูปนะครับเนาะ หรือว่ามาขายของนะครับผมขออนุญาตลบออกนะครับเนาะเพราะว่าถือว่า ถือว่าไม่ได้ไม่ได้มาเรียนรู้ เรื่องกบจริงๆนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับท่านใดที่จะมาขายของหน้าเฟซนะครับ เนาะ นะครับ ก็หรือท่านใดที่จะมาแบบให้มาปั่น อ่า ปั่นเกี่ยวกับการพนันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมขออนุญาตลบนะครับเนาะ นะครับ ก็ผมจะเน้นเรื่องของ คุณภาพ เอฟ ซี เพื่อนเพื่อนในเฟซนะครับเนาะ นะครับเนาะให้ ให้ยังไงล่ะให้ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับเนาะไม่ไม่ให้ อ่าไปเกี่ยวพันกับอ่า การพนันเท่าไหร่นะครับเนาะ นะครับ ก็ท่านใดที่ขายของนะครับอยากให้ผมช่วยแชร์ช่วยอะไรบอกได้นะครับเนาะบอกได้นะครับผมสนับสนุนนะครับเนาะ โอเคครับนี่ครับกับบรรยากาศนะครับเนาะกับอ่า การเจริญเติบโตนะครับของลูกออสหรือลูกกบนะครับเนาะ ในช่วงที่ผมเพาะในวันที่เจ็ดเมษายน นะครับแล้วก็รุ่นที่สองในเมื่อวานนี้นะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายทอดให้ดูกันเรื่อยๆนะครับเนาะ ก็ฝากทุกท่านนะครับเนาะเป็นกำลังใจได้เด้อฝากกดติดตามนะครับเนาะ ท่านใดอยากมีอาชีพเสริมนะครับเนาะ คอมเมนต์สอบถามหลังไมค์ได้นะครับ เนาะ หรือว่าสนใจอยาก ขายหรือมีแล้วไม่มีที่ขาย นะครับปรึกษาผมนะครับตัวไหนผมจะพอรับซื้อได้ นะครับเนาะผมก็ มาคุยกันนะครับเนาะ ผมจะเน้นพวกเกี่ยวกับอาหารพื้นบ้านแล้วกันนะครับเนาะ อาหารพื้นบ้านแล้วกันเนาะที่ เป็นๆนะครับเนาะเป็นๆเนาะถ้าเป็นตายแล้วก็ ก็จะอีกแบบนึงก็เป็นแบบสินค้าแปรรูปนะครับเนาะ โอเคครับเนาะ ยังไงก็ฝากกันด้วยเด้อครับคลิปนี้นะครับเนาะกับ บรรยากาศ ยามเที่ยง นะครับเนาะ กับบรรยากาศดูลูกออสนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบนะครับสำหรับท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะ มาดูอีกรอบ ครับ ครับ นะครับ อันนี้กบมันก็จะมารับ แสงแดดนะครับ เราก็มันมาดูมันช่วงกลางวันนะครับ เปิดให้มันรับแสงแดดประมาณสักชั่วโมง อ่านะครับ อย่าเป็นอย่างน้อยนะครับ สักชั่วโมงหนึ่งอ่าแล้วเราต้องอยู่ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีเผื่อมีนกลงมา มาจิกนะครับ นะครับ ก็ต้องเฝ้าดูด้วยนะครับ ไม่ใช่เปิดแล้วหายนะครับ อาจจะโดนนกกินนะครับ นะครับ อ่าช่วงแรกนี่ข้ออุปสรรคของมันก็คือจะเรื่องนก นะครับ ช่วงแรก นะครับ แล้วก็ช่วง ช่วงระบบท่อนี่ผมจะจะหาผ้าปิดนะครับ สังเกตดูนะครับ บางคนถามว่าทำไมต้องปิดนะครับ เนื่องจากจะมีงู นะครับ มากินลูกออสนะครับ เราจะต้องปิดนะครับ อันนี้ผมทำระบบแบบปล่อยปล่อยน้ำออกนะครับ นะครับ ผมทำระบบแบบปล่อยน้ำออก เราจะต้องหาผ้าปิดนะครับ นะครับ ผ้าที่เป็นตะข่ายนะครับ เพื่อเวลาน้ำล้นมันจะได้ไหลออกได้ด้วย นะครับ เนาะ เอ่อจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงูนะครับ ตอนเป็นลูกออสนะครับ ต้องหาผ้าปิด อ่าไม่ให้มีรูนะครับ งูมันจะอ่าเข้ามาในบ่อได้นะครับ เนาะสิ่งแรกนะครับอ่าของลูกออสมีเรื่องงูเรื่องนกนะครับ ก็เรื่องโตแล้วก็อาจ อาจจะเป็นมี งูบ้างแต่ไม่ไม่ค่อยเจอครับเจอครั้งเดียวนะครับ ที่ฟาร์มผม ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจองูใหญ่นะครับ ส่วนมากแค่ ตัวเป็นลูกออสนี่แหละเนี่ยช่วงนี้นะครับ งู งูจะชอบมากเลยครับเขาเรียกงูอะไรไม่รู้ผมไม่แน่ใจงูไซงูดินอะไรไม่รู้ นะครับ มันจะมากินลูกออสนะครับ มันจะกินแบบตัวงูนี่แบบใหญ่มากเลยครับ กวดเรียบนะครับ ลูกออสเรามีเท่าไหร่นี่มันกินหมดเลยครับ เราจะต้องหมั่นสังเกตดูดีๆนะครับ นะครับอ่าก็มีสองเรื่องนะครับ เรื่องงู แล้วก็เรื่องนกนะครับ ตอนเป็นลูกออสนะครับเนาะ ก็ช่วงกลางวันเราก็เปิดมาให้รับแสงแดด อ่าให้อ่า ได้ฆ่าเชื้อ อ่าของบ่อด้วย นะครับ ได้รับวิตามินจากแสงแดดเพื่อทำให้กบนั้นดีขึ้น สวัสดีครับพี่หนึ่งครับผม นะครับ นี่ครับลูกออสครับรุ่นแรกพี่สามบ่อ ครับพี่สามบ่อ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับ ก็นี่รุ่นที่สองครับพี่ รุ่นที่สองครับ ตอนนี้ก็ ออกไข่แล้วกำลังรับอุณหภูมิจากแสงแดดเพื่อจะเป็นลูกออสแล้ว ใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพี่ที่จะเป็นลูกออสนะครับ เมื่อวานนี้ที่เพาะไว้ นะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะพรุ่งนี้ก็น่าจะออกมาเป็นลูกออสนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ออกขาละออกขาหลังละ ก็น่าจะประมาณไม่เกิน น่าจะเดือนนึงนะตีไปเลยครับ เดือนหนึ่งก็น่าจะเป็นลูกกบละนะครับ ก็ตอนนี้ยอดสั่งอยู่ประมาณกับ กับเกือบ สี่พัน ตัวนะครับยอดสั่งตอนนี้ ยอดสั่งประมาณเกือบ สี่พัน ตัวไม่รู้จะไปหาที่ไหนครับแพงเหลือเกินนะครับ ซื้อเขาก็ตัวละสามบาทสี่บาทแกเอ้ยแพงเถอะ เราต้องเพาะเองดีกว่านะครับ ไม่คุ้มนะครับ ก็เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็กำลังจะพัฒนาบ่อกระเบื้องอีกครับกำลังปรับปรับรูปแบบของบ่อแล้วก็ระบบการ การถ่ายน้ำนะครับกำลังปรับเปลี่ยนอยู่ ก็จะทำให้มันให้มันสะดวกแล้วมันสะ สะอาดแล้วใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดนะครับเนาะทางบ่อกระเบื้องนะ ผมก็กำลังปรับปรุงอยู่ครับเดี๋ยวจะทำหลังคาบ่อกระเบื้องนี่จะทำแบบเปิดแบบแบบไม่ไม่คุมแบบบ่อนี้จะทำแบบเราสามารถยืนได้ เพราะว่าตัวมันใหญ่แล้วมันสามารถเอาตัวรอดได้แล้ว รอดพ้นจากนกจากอะไรแล้วนะครับบ่อกระเบื้องบ่อกระเบื้องนี่จะเป็นบ่อไซส์ใหญ่นะครับไว้สำหรับเตรียมขายเลยนะครับบ่อกระเบื้อง เราจะทำสองระบบนะครับแบบบ่อปูนแบบบ่อกระเบื้องนะครับเผื่อใครจะชอบแบบไหนนะครับ ดีคนละแบบนะครับนะครับดีคนละแบบเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีสุขุทุกคนที่เขามารับฟังนะครับผู้บ่าวอุ้มเลยนะครับเนาะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่อง YouTube เขาไปดูน้ำเด้อนะครับกฤษมณีฟาร์มนะครับในช่อง YouTube ฝากไปกด subscribe กันด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวจะมีความรู้ดีๆนะครับสิ่งสนุกสนานบันเทิงหลากหลายแนวทางนะครับของบ่าวอุ้มกฤษมณีฟาร์มอุ้มฟาร์มนะครับเนาะนะครับให้เราได้ดูติดตามกันสนุกม่วนๆครับผมเนาะในคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับอย่าลืมครับบ่าวอุ้มกับกฤษมณีฟาร์มอุ้มฟาร์มคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าสวัสดีครับผม